สวัสดีจ้า วันนี้เราก็อยู่กับบีมกวงเซ็งออกง่ายใจชั่ว แล้ววันนี้บีมมีรถเขาใหม่ราคาถูกๆกันจ้ะพี่น้องกับคันนี้เลยคันนี้ได้เป็นตัว HONDA Civic รุ่น 1.8 รุ่นตัว E รถปี 2013 และคันนี้ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ และคันนี้บอกเลยว่าจัดราคาพิเศษมาให้นำจ้ะพี่น้อง จากราคาปกติหน้าป้ายจะขายอยู่ที่ 398,000 บาท แต่มื้อนี้บีมีส่วนลดมาให้จ้ะพี่น้องคันนี้สูงสุดอยู่ที่ 99,000 บาทกันเลยจ้ะ และคันนี้เหลือราคาพิเศษเพียงแค่ 299,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง และคันนี้เอกสารดีเครดิตดีสามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็ม ผู้ใดสนใจฝากโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทักไลน์แอด Official เข้ามาก็ได้จ้ะที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าถ้าเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดตัวจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายดีจ้าครับซีวิกเครื่อง1,800พี่น้องและได้รุ่นตัว E มาแล้วเรียบร้อย มาจากบีจะพาเบิ่งออปชั่นตั้งแต่ด้านหน้าตัวรถคันนี้กันเลยจ้ะพี่น้อง
สีตัวรถคันนี้นอกจากก็สิได้เป็นตัวสีดำเดิมมาจากโรงงาน กระจังด้านหน้าคันนี้สภาพสวยจ้ะพี่น้องขาดก็ตัวโครเมียม ตรงกลางตัดก็ตัวโลโก้ Honda ไฟหน้าคันนี้สภาพสวยจะบ่มีรอยแตกรอยร้าวได้เป็นตัวไฟเลนโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกสองคู่หน้า เครื่องยนต์คันนี้นอกจากได้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตร สภาพของเครื่องพี่น้องเบิ่งได้เลยว่าบ่มีคราบไหลเยิ้มของตัวน้ำมันจ้าและโครงสร้างตัวรถคันนี้เฮารับประกันให้เลยจ้าว่ารถบ่เคยเกิดอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำแน่นอน 100%คานด้านหน้าหัวน็อตบ่มีรอยแกะรอยไขฝากระโปรงก็ได้เป็นตัวฝากระโปรงเดิมมาจากโรงงาน แผ่นกันความร้อนคันนี้ก็ยังสภาพสวยจ้ะพี่น้อง และออปชั่นด้านข้างตัวรถ สีตัวรถคันนี้สีสวยเสมอรอบคันและคันนี้มาพร้อมกับตัวดิสเบรกทั้งหมด4ล้อ ออปชั่นภายในคันนี้พี่น้องโครงสร้างตัวรถ สติกเกอร์แผ่นเพจคันนี้ก็ยังอยู่ครบจ้ะหัวน็อตคันนี้บ่มีรอยแกะรอยไขบ่มีรอยสาดสีพ่นสีรอยตอกเมกอาร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวรอยตอกเมกอาร์เดิมๆมาจากโรงงาน และซีลซอกด้านข้างหัวน็อตฝั่งนี้บ่มีรอยแกะรอยไขรอยแต้มสีจากโรงงานคันนี้ก็ยังอยู่ครบ และออปชั่นภายในคันนี้พี่น้องคันนี้ได้เป็นตัวภายในสีทูโทนมาแล้วจ้าได้เป็นตัวคอนโซลสีดำตัดกับตัวสีเบจมีแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าและเครื่องยนต์คันนี้ได้เป็นตัวเครื่องยนต์เดิมมาจากโรงงาน AM FM ได้แอร์คันนี้ได้เป็นตัวแอร์ออโต้จ้ะพี่น้องเกียร์คันนี้ก็ได้เป็นตัวเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายและตัวเบาะคันนี้ได้เป็นตัวเบาะหนังสีเบจสภาพสวยๆร่องรอยการใช้งานบีมบอกเลยว่ามีมาหน่อยอีหลีจ้าผู้ใดสนใจอยู่บีมบอกเลยว่าอย่ารอช้าและคันนี้จัดราคาพิเศษจ้ะพี่น้องส่วนลดให้ถึง 99,000 บาทกันเลยจ้า ไฟท้ายคันนี้สภาพสวยๆจ้ะพี่น้องได้เป็นตัวไฟท้ายของเอกลักษณ์ของ Civic FB รูปตัว C สภาพสวยๆจ้าและประตูท้ายเนี่ยสามารถกดเปิดได้จากรีโมท รถบ่เคยติดตั้งแก๊สบ่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอน 100%และคันนี้ที่เก็บของภายในกว้างอีหลีจ้าและสีตัวรถฝั่งคนขับเนาะจ้าสีสวยเสมอรอบคันฝั่งนี้บ่มีฮอยบุบหรือว่าฮอยลักยิ้ม และออปชั่นภายในตัวรถคันนี้ได้เป็นตัวระบบไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันกระจกบานเลื่อนปรับไฟฟ้า4บานฝั่งคนขับปรับออโต้ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกมองข้างปรับมุมมองแบบไฟฟ้า และพวงมาลัยคันนี้ได้เป็นตัวพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันจ้าฝั่งซ้ายเนาะจ้าเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดได้ ตรงกลางมีระบบความปลอดภัยแอร์แบ็กมาให้2คู่หน้าฝั่งขวาได้เป็นตัวระบบ cruise control และคันนี้สามารถกดรับสายวางสายได้ และพี่น้องคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นจัดเต็มเลขไมล์คันนี้ใช้งานไปแค่ 133,000 กิโล และตัวเบาะคนขับ ได้เป็นตัวเบาะหนังปรับไฟฟ้าทั้งหมด 8 ทิศทางกันเลยจ้าออปชั่นมีมาให้จัดเต็มและราคาคันนี้บอกเลยว่าโคตรถูกคันนี้ส่วนลดให้สูงถึง 99,000 บาท แล้วมื้อนี้บีมจัดราคาพิเศษจ้าพี่น้องจากราคาหน้าป้าย 398,000 บาท มื้อนี้เหลือแค่ 299,000 บาทเท่านั้นจ้ะพี่น้อง จัดไฟแนนซ์ได้เต็ม เอกสารดีเครดิตดีจ้ะพี่น้องผู้ใดสนใจฟ้าวโทรหาบีมได้เลยที่ 063-506-4777 หรือว่าจะทัก LINE @Official เฮามาก็ได้จ้ะที่ @ks1234 มีแอดด้านหน้าทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้จ้ะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องสนใจเป็นตัวซื้อสดเนาะจ้าบีมฟรี VAT ให้อีก 7%สนใจอย่ารอสายอีหลีจ้าและสำหรับผู้ใดที่มักคลิปนี้เนาะจ้าบีมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานกวงเส็ง และสำหรับวันนี้บีมขอตัวลากันไปก่อนจ้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า